สวัสดีครับพี่น้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับช่วงเที่ยงๆ ครับ ของวันที่ 25 เมษายนนะครับ 2563 เนาะครับเนาะ วันเสาร์นะครับ มีโอกาสแล้วภารกิจจากทางบ้านทางชุมชนเนาะครับเนาะ ก็ออกมาไฮ่มาสวนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ออกมาปลูกไผ่นะครับเนาะ ได้ไผ่เพื่อนสมัยเรียนนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อนตักส่งมาให้จากอำเภอวังน้ำเขียวโคราชเนาะครับเนาะ บ่ได้เจอกันหลายปีแล้วกับเพื่อนก็ได้เห็นแต่ในเฟซ ตั้งแต่เรียนจบมากับปี 45 46 เนาะครับเนาะ นี่ก็ปี 63 ละ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเพื่อนเด้ เพิ่นก็ส่งไผ่ซ่างหม่นมาให้นะครับเนาะ ห้าต้น เพิ่นส่งไปรษณีย์มา ผมก็เลยสิเอามาขยายพันธุ์ต่อนะครับ มีโอกาสมาปลูกไผ่ซ่างหม่นมื้อนี้นะครับ เอาไว้ใช้ไว้กินหน่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าบรรยากาศทางนี้มันเหมาะกับดินนะครับเนาะ ปลูกไผ่ปลูกพืชหลายๆ อย่างนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้กอบงหวานครับ ไม้บงหวาน กินดิบได้ บ่ต้องต้มก็ได้ครับ กินสดได้ครับ แต่อันนี้ไผ่ซ่างหม่นผมได้มานะครับ ลำใหญ่ลำยาวบ่มีหนามรุ่นนี้ เบิ่งในที่เขาปลูกได้ผลผลิตแล้วนะครับเนาะ ผมก็สิมาหาก็เริ่มปลูกนะครับ นี่พันธุ์นี่หาก็ได้ แต่ว่าไผ่กิมซุงนะมีแล้ว นี่ไผ่ซ่างหม่น ก็เอาขี้งัวอยู่คอกนี่ครับ มารองก้นขุดหลุมกับประมาณ 30 ลึก 30 นะครับเนาะ วิธีการปลูกไผ่ก็คือสิบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรที่เคยปลูกแล้วทั้งหลายก็ได้นะครับ ผมก็เอาขี้วัวแห้งรองก้นนะครับเนาะ รองก้นหลุมก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็ยังสิปลูกหลุมละเคิ่งคุนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ถ้ามันได้ผลปานใด หรือว่าประมาณ 4-5 เดือนจากนี้ไปนี่ มันใหญ่มันโตปานใดแล้ว ผมยังสิได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ถ่ายลง YouTube นะครับเนาะ ช่องของผมครับ มื้อนี้ก็มาสาธิต มาเบิ่งวิธีการปลูกการหยังซะก่อนนะครับ การปลูกก็ขี้งัวล่ะครับ รองก้นนะครับ คืออันนี้ผมปลูกละ ขี้งัวรองก้นนะครับ เอาขี้งัวรองก้นไว้แล้ว วิธีการเพิ่นก็สิเอาแหนงมันเด้ครับนี่ผม ตอนมา เอามาใส่ถุงดำไว้ก็ประมาณจัก2 เดือนพอครับ มันจึงสิออกหาก ออกรากแล้วก็จะเอามาลง ปลูก นะครับเนาะ ตามวิธีการขยายพันธุ์ไผ่เนาะครับเนาะ มันก็ หลายขั้นตอนอยู่จักหน่อย ครับมาที่นี่ก็มาเบิ่งวิธีการปลูก ไผ่ซ่างหม่นเด้อพี่น้อง ซ่างหม่นหรือซ่างหม่น ย่านแตะงัวล่ะพี่น้องเอ้ย งัวมันที่มากิน วิธีการปลูกไผ่ ช่วงนี้ฤดูฝนต้นฤดูฝน ถุงดำออก ให้เบามันแตก รากเดินดีอยู่ครับพี่น้อง รากไผ่ ปลูกกัน ดินทรุดดินหยังก็ดีคือกันนะครับนี่ ไผ่อันนี้ ปลูกกัน ดินทรุดดินพัง เพราะรากไผ่เนี่ยมันไปเลย หยิบเกาะดินหลายกัน พอๆกับหญ้าแฝกคือกันครับพี่น้อง อึ๊บ อบ หันไปในทิศตะเวนออกเลยครับเด้อ ทิศตะเวนออกผมก็อยู่ทางพุ้นละทางภู ทางภูทอก กบฝังดิน กบเหงา ขี้กระเดียนก็มีละ ยามนี้ ได้จังหาเฟืองมา แห้งมากบ เอาหลัก มาฝัง ให้แน่นๆ จักหน่อยครับ บ่ยากครับพี่น้อง วิธีการปลูก ดินชุ่มอยู่ บ่ต้องรดน้ำก็ได้ เฮ็ดไปแล้วหนึ่งหลุม นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นบงหวานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไผ่บงหวาน ผมปลูกไว้ครับ ผมมักร่มเงามันครับ นี่แหละพี่น้อง ไผ่บงหวาน กำลังหน่อเขาก็สับไปแล้ว ฮ่มไผ่ครับ ขอบคุณผู้ติดตามรับชม ไปเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ